ปฐมกาลบทที่เก้า พันธสัญญาที่พระเจ้าทรงทำกับโนอาห์ พระเจ้าทรงอวยพรโนอาห์และบุตรทั้งหลายของเขา ตรัสแก่พวกเขาว่า จงมีลูกดกทวีมากขึ้น จนเต็มแผ่นดิน สัตว์ทั้งปวงบนแผ่นดิน นกทั้งปวงบนท้องฟ้า สัตว์ที่เลื้อยคลานทั้งสิ้นบนแผ่นดิน และปลาทั้งสิ้นในทะเลจะกลัวและหวาดหวั่นต่อพวกเจ้า เรามอบสัตว์ทั้งปวงไว้ในมือของพวกเจ้า ทุกสิ่งที่มีชีวิตเคลื่อนไหวไปมาจะเป็นอาหารของเจ้า เราจะยกของทุกอย่างให้แก่เจ้า ดังที่เรายกพืชเขียวสดให้แก่เจ้าแล้ว แต่ห้ามกินเนื้อพร้อมกับชีวิตของมัน คือเลือดของมัน และที่แน่ๆคือ โลหิตที่เป็นชีวิตของพวกเจ้านั้น เราจะทวง เราจะทวงจากมือของสิ่งมีชีวิตทั้งปวง จากมือของมนุษย์ เราจะทวงชีวิตมนุษย์จากมือของพี่น้องของเขา ใครทำให้มนุษย์โลหิตไหล มนุษย์จะทำให้โลหิตผู้นั้นไหลเหมือนกัน เพราะพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ตามพระฉายาของพระองค์ พวกเจ้าจงมีลูกทวีมากขึ้น จงอยู่เต็มแผ่นดินโลกและทวีมากขึ้นในนั้น พระเจ้าจึงตรัสแก่โนอาห์และบุตรทั้งหลายว่า นี่แน่ เราเองเป็นผู้ตั้งพันธสัญญาของเราไว้กับพวกเจ้า และกับพงศ์พันธุ์ที่มาภายหลังเจ้า และกับบรรดาสัตว์มีชีวิตที่อยู่กับพวกเจ้า ด้วยทั้งนกและสัตว์ใช้งานและสัตว์ป่าทั้งหมดที่อยู่กับพวกเจ้า จากสัตว์ทั้งปวงที่ออกจากเรือ คือสิ่งที่มีชีวิตทั้งหมดในโลก เราจะตั้งพันธสัญญาของเราไว้กับพวกเจ้าว่า จะไม่ทำลายมนุษย์และสัตว์ทั้งปวงโดยให้น้ำท่วมอีก และจะไม่ให้มีน้ำมาท่วมทำลายโลกอีกต่อไป พระเจ้าตรัสว่า นี่แน่ เป็นเครื่องหมายแห่งพันธสัญญา ซึ่งเราให้ไว้ระหว่างเรากับพวกเจ้า และกับสัตว์มีชีวิตทั้งปวงที่อยู่กับพวกเจ้าสืบไปทุกชั่วคน คือเราตั้งรุ้งของเราไว้ที่เมฆ รุ้งนั้นจะเป็นเครื่องหมายแสดงแห่งพันธสัญญาระหว่างเรากับโลก เมื่อเราให้มีเมฆเหนือแผ่นดิน และมีรุ้งปรากฏขึ้นที่เมฆนั้น เราจะระลึกถึงพันธสัญญาของเรา ที่ทำไว้ระหว่างเรากับพวกเจ้า และกับสิ่งที่มีชีวิต และสัตว์ทั้งปวง แล้วน้ำจะไม่ท่วมทำลายสัตว์ทั้งปวงอีก เมื่อมีรุ้งที่เมฆเราจะดูรุ้งนั้น เมื่อระลึกถึงพันธสัญญานิรันดร์ระหว่างพระเจ้ากับสิ่งมีชีวิต และสัตว์ทั้งปวงที่อยู่บนแผ่นดิน พระเจ้าตรัสแก่โนอาห์ว่า นี่แหละเป็นเครื่องหมายแห่งพันธสัญญาที่เราได้ตั้งไว้ระหว่างเรากับสัตว์ทั้งปวง ซึ่งอยู่บนแผ่นดิน โนอาห์กับบุตร บุตรของโนอาห์ซึ่งออกมาจากเรือ ชื่อเชม ฮาม และยาเฟต ฮามเป็นบิดาของคานาอัน สามคนนี้เป็นบุตรชายของโนอาห์ มนุษย์จึงกระจายออกไปทั่วโลกจากคนเหล่านี้ โนอาห์เริ่มเป็นคนทำสวนและปลูกองุ่น แล้วท่านดื่มเหล้าองุ่นและเมา แล้วก็นอนเปลือยกายอยู่กลางเต็นท์ของท่าน ฮามผู้เป็นบิดาคานาอัน เห็นบิดาของเขาเปลือยกายอยู่ จึงบอกพี่ชายทั้งสองที่อยู่ภายนอก เชมกับยาเฟตก็เอาผ้าพาดบ่าทั้งสองคน แล้วก็เดินถอยหลังเข้าไปปกปิดกายของบิดาที่เปลือยอยู่ โดยไม่ได้หันหน้าดูบิดาที่เปลือยกายอยู่นั้น เมื่อโนอาห์ส่างเมาแล้ว และรู้ว่าบุตรสุดท้องทำกับท่านอย่างไร จึงพูดว่า คานาอันจงถูกแช่ง ให้เป็นทาสต่ำสุดของพี่น้อง กล่าวด้วยว่า สาธุการแด่พระยาเวห์พระเจ้าของเชม และให้คานาอันเป็นทาสของเขาเถิด ขอพระเจ้าทรงเพิ่มพูนยาเฟตให้ทวียิ่งขึ้น ให้เขาอาศัยอยู่ในเต็นท์ของเชม และให้คานาอันเป็นทาสของเขาเถิด หลังน้ำท่วม โนอาห์มีชีวิตต่อไปอีก สามร้อยห้าสิบ ปี รวมอายุของโนอาห์ได้ เก้าร้อยห้าสิบ ปี จึงสิ้นชีวิต